เปลือกหอย
ซุปเปลือกหอย
มาแล้วครับ เมนูมื้อนี้
โออิชิไหม
อร่อยไหม
โออิชิ
ทำไมทำง่ายลูก
ของพ่อเค็มยังไง
กับน้ำจิ้ม
ปลาดิ้นบ่
ปลาย่างครับ
เห็นหน้าตา
แมวกินปลาย่างกลาง
กังวล
บ่
ว่าแต่ปั้น
อันนี้น้ำแข็ง
หัวปลานิ่
เป็นไง
รสชาติมันแปลก
ปลา
แล่มแล่มบอก
ไม่รู้ปลาอะไร
อันนี้ปลาอย่างปลานี่
ปลา
บอกไม่ถูกใช่ไหม
แมวกิน
รสชาติเป็นยังไง
กลางปลาเข็ง
บอกไอ้ทีนี่คือ
อ่ะลองลอง
หนูลองแขนเสื้อครับ แขนเสื้อ
มันบอกไม่ถูก
มันบอกไม่ถูก
มันหวานหวานแบบมันมันปลาแล่มปลาแล่มไหม
หวานขมมัน
เอามีสามรสชาติเลยบอก
อันนี้คืออะไรเกลือเหรอครับ
นี่ครับเอ่อไอ
ลองกินปลาสิ
อะไรนะ
ปลาดิบ
อะไรซอยนะ
ข้าวซอย
ถ้าพี่ออไม่นี่ก็จะกินได้อยู่
อันนี้แซลมอน
ใช้เท้า
แซลมอน
ใช้เท้ากัดใช้เท้ากด
นี่เหรอ
นี่เหรอ
เออจิ้มอย่างนั้นเลยลูก
สดๆเลยครับแซลมอน
แซ่บแซ่บหลายนี่แซ่บ
กินเกลือให้ด้วยจ้ะ
ซอยจุซอยจุ
นี่นี่ซอยจุของแห่
ซอยจุซีฟู้ดบอกอืม
นี่ของแห่แล้วได้กินสมใจ
ของแท้ของแท้
สนใจแล้วเขายังอยากกินปลาหมึกนั่นอยู่
สมใจแล้วค่ะ
พอเข็มคือได้อะไรปลานิ่นบ่
ซอยจุแซลมอน
เนี่ยมาใกล้มาเป็นปลานิ่นบ่
เกียวพี่น้อง
เฮ้ยอะไรลูก
ขิงขิง
ขิง
อันนี้เมนูสุกครับ
อันนี้เรา
ไข่ไข่
บีบใส่ปลา
บีบบีบใส่ปลา
น่ากินมากเลยซอยจุ
อันนี้บอกเบอร์
เอาน้ำจิ้มใส่เลยลูกเออง่ายสุด
เออไข่ปลาอย่างก่อนปลาแก่
เวลาพอเรากินแล้วเรารู้สึกเลี่ยนเราก็ค่อยๆจิบอันนี้มา
พ่อรักพ่อมากเลย
ไม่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 ข้าวก่อน
ถ้ากินไอ้นี่นะนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวอยู่ญี่ปุ่นนะ
ไม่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 ไหวแล้ว
ของซอได้ยังของซอซอทานอะไรครับมีน้ำจิ้ม
เอ็นดูแท้
ดูมากเลย
จิ้มซีฟู้ด
เออเลยน้องกินไม่เป็น
เออน่ารักดี
น้ำจิ้มจาก
มันปลาแล่นปลาแล่นยังไง
ปลาเล่น
น้ำจิ้มจิ้มมาจากเมืองไทยครับ
ซอยจุสมใจ
ห่อมานำ
นี่ไงนี่ไง
ซอยจุแล้วค่ะแม่ได้กินซอยจุ
รสชาติมัน
ซอยจุปลา
อะไรอ่ะ
อูนิครั้งแรก
อูนิอูนิ
อูนิ
อูนิ
เออ
เออ
มันจะมันๆอ่ะ
ไข่เม่นนี่แล้วแล้วเราต้องกินไอ้นี่สาหร่ายโอกามิสีเขียวนะตักสีเขียวก่อน
พ่อเอกทานได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับออกมาแล้วครับเนี่ยเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วครับ
อันนี้อะไร
อืมอืม
คืออะไร
อันนี้ครั้งแรกเลยไหมนี่ที่เป็นแบบซาซิมิ
สดๆเลยครับเนี่ย
ผมอยาก
เขาอยากกินตอน
สอง
เดี๋ยวลองลองดูก่อน
สองสองเปล่าเนี่ย
เปรี้ยวปาก
ซาชิมิเจ้ายังมาหรอกว่าใช่โอ้ยนี่หัวปลาเค็งมานี่ปลาหมอข้างด
ปลาหมอคางดำ
อันนี้ปลาสวาย
วันนี้นางเอกกินเมนูปลาหมอคางดำ
อันนี้ปลาสวาย
ำสวาย
อันนั้นปลานิ่นปลานิ่น
มัน
อ่าให้บอกคือเนี่ยปลาหมอข้างดำมาสั่
มากินปลาสวายหอดประเทศญี่ปุ่นมา
ไหวบอ
ไม่กล้ากินอ่ะ
ไม่มันอร่อยมาก
กินน้ำก่อนได้ไหม
เอาตัวนี้น้ำจิ้มอยู่ใส่นี่
มันจุ่มนะเลยมันไม่มีน้ำจิ้มนี่แม่นี่เขาจุ่มตัวนี้
โอ้พี่นิกกี้พี่นิกกี้ฝั่งนี้มันจะเป็น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวลองดูก่อน
ฝั่งนี้เป็นเนื้อ
แมนมันอร่อยมากนี่ยังยังไอชิมอันเนี้ยมันเหมือนปลาเผาแต่มันจะหอมกว่าผมกินที่วันแรก
ตัวนี้มันมีน้ำจิ้มเนาะ
บ่มีครับ
อุ้ยไอ้สุดยอดเลย
กินผักข้อนี้กลับ
แล้วเราไม่กินข้าวเหรอ
เดี๋ยวเราลองดูก่อนครับ
นี่เอาเอานี่ซัดซิดที่นี่แต่วาซาบินี่เอานี่ซิดใส่แล้วก็วาซาบิ
แซ่บ
อืมแซ่บ
พ่อ
บ่เข้าบ่เข้า
แม่นครับอันนี้วาซาบิแล้วก็เอานี่ใส่ในนี่กับถ้วยนี่
พ่อเอกครับ
สลับใส่ถ้วย
อ่าหนูอยากให้พ่อซิม
มันหอมตัวเอกเนี่ยปลาเนี่ยหอมผมกินวันแรก
เดี๋ยวเราเดี๋ยวชิมปลาสวายก่อน
อุ้ยไอ้อีหลีคือจังปลาเผาบ้านเฮา
อุ้ย
ปลาเผา
สุดยอดเลยตัวนี้
อร่อยมากค่ะ
ตัวนี้หอมดีเลย
กันไหมอ่ะ
หอม
ปลานี่มันจะหอม
หอมมาก
น้องหญิงถึงกับต้องเติมน้ำนะครับรอบนี้
น้องออออยากให้ชิม
เนี่ยนี่แหละกินมัน
อืม หอม
มันหอมมาก
เดี๋ยวลองปลาหมึกดูครับ
สุดๆปลาปลาเผาแบบปลาเผาแบบจีจีอยู่ขอบสระจริง
ทางนั้นเป็นจะไดเนอกคือเงียบเนี่ยทางนั้น
กินยาก
รสชาติเป็นจะได
พ่อเชียมนึงก็พูดไม่ออกนะครับตอนนี้ครับแต่อย่างคือมันกินปลาหมอข้างน้ำไก่แท้อยู่ไทยก็ว่าระบาดนะ
ลองมือว่ามันรสชาติเดียว
ๆอร่อยมากหนูชิมปลาดู
เอาอีกแล้ว
มันคือหอม
อันนี้มันกินได้ป่ะนี่
ได้จ้ะพ่อได้บ่
น่าจะได้เนาะบ่แม่นเขาว่าประดับซื่อๆป่ะ
พ่อพ่อจะกินอีกเอาได้เลยได้เลยนะคะฝั่งนี้
พ่อกับตั้งเนี่ยนะผมอยากกินไข่อันนี้ไหมมันไข่ไข่ไข่อะไร
มันมีแต่แนวดิบ
ไม่แต่ทำไมญี่ปุ่นถึงกินปลาดิบได้เพราะเขาคือทะเลน้ำลึกไม่เหมือนทะเลในประเทศไทยถ้ายิ่งน้ำลึกพวกพยาธิมันจะน้อยกว่าอันนี้คือความรู้ของจริง
ปลาทะเลน้ำลึก
ไม่จริงๆมันจะทะเลน้ำลึกกว่าไทยอันนี้คือข้อมูลจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไม
เดี๋ยวลองตัวนี้กันครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ตัวนี้อย่างนี้คือเนื้อง่วนนะ
พ่อ
ปลาทูน่า
ทูน่าป่ะอ๋อตัวนี้ทูน่าครับ
ปลาอะไรมันมันหอมจากคน
อืมนี่ของพี่อร่อยเอาเลยลูก
เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองทูน่าดู
กินมากกินไม่หมดหรอกมัน
น้องอิง
ปลาหมอข้างดำ
แบบเสียบ
โอ้รสชาติดีครับ
นี่หนูเอาฝั่งนี้นี่
เขาย่าง
เลือกเอาเลย
มันย่างหอมมากตอนนี้พี่เขียมนี่ถึงกับพูดไม่ออกเลยนะครับ
กินไม่ออกครับ
ใส่ยับเลยครับตอนนี้
ตัวนี้รสชาติเป็นยังไงเนาะ
มากครับ
ผัก
เดี๋ยวนะ
กินปลามันนะ
เอ้ยอุ๋งอิงฝั่งนี้แบบเลิศ พี่ตัด
อะไรนะ อะไรนะ
ตัวนี้หอมอีหลีปลาย่าง
แม่นเหรอ
อันนี้ไม่หอม
มีข้างนอกฟังนั่นมัน
ฟังฟังหนึ่งสุกฟังหนึ่งดิบ
ฟังดิบฟัง
ก็เรา เออฟังหนึ่งสุกฟังหนึ่งดิบ
พี่เข็ม
โอ้โห
ไม่รักหนูเหรอ
แม่
เอาอุ้ย
อันนี้คืออะไรนะ
เราหากันสักพัก
ไข่ผำหรือเปล่า
เอาสีส้นน้ำจังเลยนี่คือบ่มีส่วน
อันนี้ครับพ่อ
บ่นี่ไหม
อยู่ปลาอย่าง
เอกเข้าหูบเลย
ยกเลยบ่
หูบเลยค่ะ
อ๋อ
เข้าหูบเลยหูบหูบเสียงดัง
เปลือกหอยอะไรลงพ่อได้พอ มันมีเปลือกหอยได้อยู่ใน
หอนมีเปลือกหอยอยู่ในหันด้วย
อ๋อ
ไม่เขาต้องกินเสียงดัง
กุ้งสิกินจะได้บัดนี้
แมนต้องควบนี่น้ำนี่เวลาหู
จริงๆชอบกินได้ได้ทั้งสองแบบ
โอ้มีหอดใบอะไรตัวนี้ ใบฝรั่งบ้านเฮาตัวนี้
บักที่ลา ใส่พวกเอกมารีวิวแนวกินคนเบิ่งเป็นล้านเบิ่งส่ง
แซ่บอยู่เด้อล่ะ
ฝั่งนี้สุกนะครับฝั่งนี้สุกครับของสุกอย่างเดียวเลยฝั่งนี้ดิบอย่างเดียว
ฝั่งนี้หอม
ฟังนี่ดิบครับ ดิบ
เนียนแล้วอ้าวคิดเบิ่งที่เด้อ
เนี่ยครับเนื้อสดๆเลยครับ
ลวงลวงลวง
เนื้อสด
เอาไปอีกเลยอ๋ออ๋อพี่กินไม่หมดหรอก
ๆปลาทะเลน้ำลึก
พระเอกนำแล้วซอยจุ ซอยจุทูน่า
มีโอเมก้าสูงเลย
เนียน
โอเมก้าสุด
เอาจริงๆอีหลี
เอาปลาทะเลน้ำลึก
ทะเลน้ำลึกไง นี่แหละคือคนญี่ปุ่นก็ทำไมถึงนิยมกินเพราะว่ามันทะเลน้ำลึกแล้วพยาธิมันหน่อยกว่า ถ้าบอกว่าจะไม่มีเลยมันก็คงไม่ใช่ แต่มันจะน้อยกว่า แต่มาเข้ากับไปกินมันนี่ ลาบปลาดิบเนี่ยยังไม่แค่ห่วยไหม อันนี้ลึกก็ลึกเป็นกิโล
ปีก็คือหอยเม่น
บรรยากาศดีครับ
เห็นทะเลแล้ว
ทะเล
อันนี้สะพานตรงที่
สะพานแม่น้ำพระราม
ไม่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 นุ้ยไปนี่ไหม
ที่ไม่รู้ไปยืน
ใช่ไม่นุ้ยไปยืนโบก
ทะเลอยู่นี่จะมีปลาฉลามพร้อมครับห้ามลง
เหยียบตีนพ่อ
กินข้าวกับเหยียบตีนกัน
เหยียบตีนกันวันนี้
เตะตัดขาว
ป้า แก้มน้ำส้มเป็นอย่างน้อย
โอ้พี่พีไม่ยอมซื้อเลยนะ
พูดทำไมเป็นคนแบบนี้
โอ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
แค่นั้นแค่มีแค่ไหนอร่อยอยู่ไหม
เดี๋ยวลองชิม
อุ้ยวันนี้ไอติมแม่ที่เลี้ยงซื้อไอติมมาแล้วครับ
นี่สิ
ยังกับยี่สิบ
ลายแท้ลายแท้
น้ำเปล่าอยู่
น้ำเปล่า
ดีนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ถ่ายบรรยากาศที่ ประเทศญี่ปุ่นให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ